ถามดิใครขโมยวะ ใครขโมยวะ
ขโมย
ในกระทั่งทูบยังขโมยอ่ะ
เฮ้ยเรียงแถวดิวนดีๆดิเดี๋ยวโดนทูบกัน
รอบเท่าไหร่นะ
ใครยังไม่ครบสามมา
รอบแรกเลย
มาขอได้นะครับ
วนกันดี
อ่ะครบยังยังยอม
ไปไหนรอบสอง
รอบสองรอบสองเออบอกด้วยบอกด้วย จะได้รู้ นี่รอบอะไรเนี่ย
นะ
นี่รอบไหนเนี่ย
รอบสุดท้าย
รอบสองครึ่ง
รอบสองครึ่งนึกว่ารอบเมือง
รอบสุดท้าย
อืม
ยูเทิร์นยูเทิร์น
อืมครบครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไม่ครบก็เลิก
เออ
อ่ะ
นี่
ไม่ครบก็เลิก
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเอาเลิกไปเลย
ใส่ผ้าถุงสิน้องจะได้เลิกง่าย
ๆมาดิมาไหว้สิลูกมา
นี่
นี
นี่ใส่ผ้าถุงที่เลิกอ่ะ
่
เออ มา จัดไป
มาไหว้สิลูกมา
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
ขึ้นทางด่วนมากเลยบ้านเราอะไรก่อนเนี่ย
เด็กๆให้หลานด้วยหลานด้วย จุดให้หลานด้วย
โอ้โห พี่เรา โอ้กี่เผา
อีก
นี่นี่มันกี่เว้า
เดี๋ยวสิ กูรอบสามยัง รอบสุดท้าย
นี่ไงก็วางอยู่นี่ไงพี่นิด
อันนั้นไอ้เว้า
สองจุดแปด
โอ้สองจุดแปดลิตร
เว้าไหลเว้าแล้วเนี่ย